สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามอาจารย์ภูมิหน้าทองนะครับทางช่องทาง YouTube และช่องทางอื่นนะครับผมก็วันนี้นะครับอาจารย์ก็จะมาพร้อมกับแนวทางนะครับวัตมะเวียดนามแซ่บๆนะครับผมกันอีกเช่นเคยนะครับรอบนี้นะครับวันนี้วันที่ 9 เมษายน 2565 นะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปดูวันที่ 8 อีกเช่นเคยนะครับอาจารย์ให้ดูตรงนี้นะครับ554 84นะครับผมมี 5 แล้วทำยังไงครับ 5 2 ตัวด้วยนะครับไม่ต้องสืบเลยนะครับใส่ซองไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยนะครับ มี 4 มี 8 นะครับอาจารย์ก็ต้องเลือกแต่ทีนี้ 4 มันยังไม่เห็นแววมาและที่สำคัญ 8 เป็นเลขตระกูลของ 3 ซึ่งกำลังวิ่งอยู่ในช่วงนี้นะครับผมอาจารย์ก็เลยจะให้ 2 3 นะครับไว้เลย แบบนี้ ไปดูกันที่ตำแหน่งปกตินะครับผม7 6 9 3 1โอ้โหอันนี้ยากขึ้นแล้วนะครับ69นะครับมักจะมาพร้อม5หรือ2เสมอนะครับแต่ว่าอาจารย์นะฮะอยากจะเบรกไว้ด้วย2นะครับเบรกไว้ด้วย2ก่อนกันไว้นะครับ ทีนี้นะครับ ตอนนี้นะครับมี3กับ1อาจารย์เลือกอะไรนะครับอาจารย์เลือก1ไว้ดีกว่านะครับ เพราะว่า1เนี่ยตอนนี้มีแนวโน้มที่กำลังวิ่งนะครับ3นี่คือมันวิ่งบ่อยมากๆแล้วนะฮะ ต่อ <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ต่อไปนะครับ52531นะครับผมในตำแหน่ง VIP นะครับ ดูยังไงนะฮะเหมือนกันเลยครับเบรกไว้ด้วย2นะครับเบรกไว้ด้วย2จากนั้นนะครับ มี31ด้วยนะครับ3กำลังวิ่งในตำแหน่ง VIP นะครับผมอาจารย์ใส่3ไว้เลยนะครับไม่ต้องคิดเยอะ เลขรอบนี้ก็จะแบบให้สามารถให้ได้ง่ายๆหน่อยนะครับคือ2 3 2 1แล้วก็2 3นะครับผม ก็จะเป็นไปตามนี้นะครับ ถามว่าอาจารย์ฟันอะไรแล้ววิ่งอะไรนะครับรอบนี้อาจารย์ทำมาให้แล้วนะครับ ฟัน2เน้นๆเลย2นะครับรอบนี้แล้วก็ เลขวิ่งนะครับคือ1 2 3 5 9นะครับผมเอาไปวิ่งเลยนะครับ1 2 3 5 9ตามนี้นะครับก็ครบถ้วนไปแล้วสำหรับวันที่9เมษายน2565นะครับผมอาจารย์ก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกท่านเลยนะครับผมในวันที่9นี้ สำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ